จุดขาดการเชื่อมต่อการเดินทางระยะทาง 1 กิโลเมตร หลังจากการเปิดใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วง หรือสายฉลองรัฐธรรมนี้ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้จัดรถโดยสารปรับอากาศเพื่ออำนวยความสะดวกรับส่งให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรี ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน ไปยังสถานีบางซื่อ โดยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา มีจุดให้บริการที่ประตูที่ 1 และประตูที่ 4 ของสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน และจะมีความถี่ในการให้บริการในช่วงเวลาปกติ 8 นาทีต่อรอบ และ 6 นาทีในช่วงเวลาเร่งด่วน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 240 คนต่อเที่ยว ด้านการรถไฟแห่งประเทศไทย จะมีจุดให้บริการที่สถานีไฟฟ้าบางซ่อน จะเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเช้าเวลา 6:30 น.ถึง 9:30 น.และในช่วงเย็นเวลา 16:30 น.ถึง 20:30 น.โดยจะมีความถี่ในการให้บริการ 15 นาทีต่อขบวน จัดรถไฟทั้งหมดจำนวน 3 ตู้ต่อ 1 ขบวน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 250 คนต่อเที่ยว นายสาครรุ่งสวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่ 7 องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเปิดเผยว่า จะมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่ต้องเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน ไปยังสถานีบางซื่อ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
คิดว่าเพียงพอครับ ตอนนี้เราปล่อยครั้งละ2คันนะครับ ทุก6นาทีนะครับ ก็ประมาณ200กว่าคนนะครับ หรือว่าเราจะปล่อยประมาณเท่าไหร่ก็จะปล่อยหมดนะครับพอเต็มปั๊บเราก็จะปล่อยเต็มปั๊บเราก็จะปล่อยก็ต้องจะ standby อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คงไม่ทำให้รถขาดระยะนะครับ
แต่ยังมีประชาชนอีกกลุ่มที่ยอมเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในช่วงเวลาเร่งด่วน จึงใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เพิ่มความสะดวกให้กับการเดินทาง ขณะที่ประชาชนอีกกลุ่มก็ยืนยันว่า การใช้บริการรถโดยสารที่ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนำมาให้บริการ ก็มีความสะดวกสบายดี
ค่ะสะดวกค่ะ คือเดินออกมาแล้วก็มีรถจอดรอไว้แล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ขึ้นว่าจะไปเตาสถานีบางซื่อขึ้นได้เลย ก็เลยขึ้นมาก็ลงตรงนี้
ก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องเดินนะคะ แล้วก็แบบได้ร่นเวลากลับบ้านด้วยค่ะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาจุดขาดการเชื่อมต่อการเดินทางนี้ หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศใช้มาตรา 44 เร่งรัดการก่อสร้าง โดยยกเลิกขั้นตอนการส่งเรื่องให้คณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ หรือ PPP ให้ความเห็นชอบก่อนเจรจากับเอกชนรายเดิม คือบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BEM เพื่อให้เกิดการเดินรถแบบต่อเนื่องเป็นโครงข่ายเดียวกัน เพื่อให้การดำเนินการมีประสิทธิผลอย่างรวดเร็ว และเกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดด้วย